กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องมาสู่ทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel ครับ ตอนนี้เรากำลัง
ของสุดยอดเดี๋ยว
ฮะ
ของสุดยอดแล้วไปทายวะ
เพิ่มขึ้นใจนะว่าต้องถ่ายคลิปนะ ตอนนี้กำลังขึ้นของครับเวทีครับ
กำลัง
เวที
คิดพอ
กำลังขึ้นฟอร์มไว้ต้องถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
กำลังคิดพอว่าเอ๊ะสิเฮ็ดหยังวะ
กำลังขึ้นเวทีครับชุดมินิ พรุ่งนี้กลางวันครับวันที่1มิถุนายน 10 นาฬิกาครับที่อำเภอปรางกู จังหวัดศรีสะเกษบ้านยังตก
ตัวสา
กุดปราสาทบ่ กุดปราสาทตำบล จักตำบลยังกับหัวละ กุดปราสาทอำเภอปรางกูครับ
บนแบบนี้
ชุดมินิครับอิเล็กโทน เวทีสีห้องครับพี่น้อง
ฝ่ายตัวนั้นต้องเอาใส่วะ
ไปหน่อยนะไปสี่ห้องนะ
ฝ่ายสีดำ
จัง
สีดำที่มันจังใส่ขาใหญ่เลย ฝ่ายซึ่งนั้นมันก็ลอย
อันนี้มันสิบสูงติเร็วดิ สี่ห้องมันสิบสูงดิ แปลนขึ้นเรียบร้อย เมืองแปลนเต้าจะนาคิดออกครับพี่น้องครับ นี่ครับโครงการเลี้ยงต่อ เพื่ออาหารกลางวันครับนี่
เอาไป
นี่ครับเน็ตครับแล้วครับ นี่
กูเสียงดัง ไม่ผิดได้หรอ
เริ่มใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้ว โครงการเลี้ยงต่อครับ
เฮียครับเฮีย เฮียซอยให้หน่อยเฮีย
ถอยถอย เอาซื้อให้หน่อย ถอยถอยอยู่นี่
ยกมากก็ได้
ถอยยัง
เฉพาะมือลิง
สมบูรณ์สิ
ไป จักอัน
ยังจะอ่าน
เดี๋ยวนี้เอาวะ
4 3 12 12อ่ะพี่กับสาม
เฉพาะของข้างหลังกันปะ
กับของทางหนามันมีอยู่เลยดิ
4 3 12 12ตัว
ตัวละ10บ่
ทีละ2ตัว2คนสีกันละ
คนละสามเทื่อ
คนละ3ดอกกันตัว
ขอโทษ
ขาอ่อนตอนนี้ <laughs> หลายอย่างเถียวดิ ขาอ่อนเลยดิ
ไม่น่าเลยพี่
ไม่น่าเลยไม่น่าหูตามืดมัว มึงกับถึง แบกเล็กถึงถ่ายคลิปเอา ฟรีแล้ว ก่อนอย่ายกเล็กแป๊บนึงครับ ตอนนี้ก็ขึ้นใกล้จะเสร็จแล้วครับ เวทีทั้งหมด5ขา นี่ครับโครงหนังช่วงนี้หนังก็บ่มีงานนะครับ ว่างยาวครับช่วงนี้ อะไรอะไรก็ว่าง ถ่ายหนังมัน โอ้รถหนังวางเปล่าครับ รถหนังวางเปล่า เพราะว่าตู้รถหนังอยู่รถมาหมด
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่มาแล้ว
ไปพูดนี่เลย ไปหรอ
ไปเรื่อง
จอดฝุ่นก่อนรถหนังเข้ามา ปิดสาร นี่มันยังแบบหมดแต่ว่าเนาะ ไปขึ้นแล้ว สายไฟอยู่นี่เห็นบ่
แล้วไฟมันก็อยู่ในคันนี้ โอ้โหเดี๋ยวก็เอาในหันลงคือเก่าเบิ่งก่อน
ไม่ลืมอะไรนะ ไม่น่าจะลืมนะ เดินๆออกงานเถื่อครับกสิไม่หลงไม่ลืมเลยจักน้อยๆ
มีงานเฉพาะต้นเดือนกับปลายเดือน กลางเดือนงานบ่มี
แน่นแห้ง ผิดยากแห้งเลย เอาเดี๋ยวไล่ใกล้เดี๋ยว ตอนนี้กำลังเคลียร์ของลงจากรถหนังครับ ฝ่ารถหนังยางรั่ว รถหนังยางหัวครับ เชื่อไปปะ ไม่ใช่นี่
เรียนเป็น
ตู้เสียงกลางของเราเหลือเยอะไหม นี่ครับชื่อนี้การันตีครับ SCE Sound Project ดอกลำโพงเสียงกลางครับ KTH 12 นิ้ว เสียงแหลมจะเป็นตอง8ครับ XP Audio ตอนนี้กำลังเคลียร์ของลงจากรถหนังนะครับ เสียรถหนังไปปะ โอ้ย
สอง
สองเลขเนาะนี่โอ้826193เรียบร้อยครับ
เปิดหัวอีก มันขาสีมัน
ครับพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี่มื้อเสาร์พอกันไหม เจอกันที่ปางกู
หลายคนนี้
ใครล่ะ คือพวกเขา พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม